สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับป่าเขียวอีกเช่นเคยวันนี้ก็เข้าป่านะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมสมุนไพรและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ รอบตัวผมนี่มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นต้นกำแพง7ชั้นนะครับ ไม่ต่ำกว่า10กว่าปีนะครับ อันนี้เป็นต้น นมวัวนะครับ ต้นเล็ก อันนี้เป็นต้นใหญ่นะครับ เป็นเถานะครับ กึ่งเถากึ่งต้นนะครับ แต่วันนี้นะครับคลิปนี้จะไม่ได้มาพูดกับกำแพง7ชั้นและต้นนมวัวนะครับ จะพาพี่น้องมา ดูนะครับ สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าต้น บ้านผมเรียกว่าต้นโกทานะครับ ภาคอีสานบ้านผมเรียกต้นโกทานะครับ บางหมู่บ้านนะครับ แต่ภาษาทางตำราเรียกว่าต้นคนทานะครับ สำคัญมากนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ไม่ได้ เห็นกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขาทำป่าอ้อยป่ามันกันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นโพนปวกหรือจอมปลวกนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เป็นโพนปวกนะครับ โพนใหญ่ๆ นี่แหละครับคือต้นคนทานะครับ หรือต้นโกทานะครับ ประโยชน์นี้ทางยานี่ เอามาใช้ทางยาก็สำคัญมากนะครับ แต่ผมเคยเอาลำเล็กๆของเขาประมาณเท่าหัวแม่มือนะครับ หรือใหญ่กว่านะครับ เอาไปทำนะครับ เกี่ยวกับไผ่หญ้านะครับ เอาไปทำไผ่หญ้าเอาไปมุงกระท่อมนะครับ นี่ มอดมันจะไม่กินนะครับ นี่คือประโยชน์ส่วนนอกๆนะครับ แต่ประโยชน์ภายในที่เราจะเอามาใช้นะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรนี่ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ พี่น้อง ถ้านะครับพี่คนไหนช่องไหนรู้แล้วก็บอกต่อกันไปนะครับ แต่ถ้าลูกหลานพี่น้องทุกท่านที่ยังไม่เคยรู้นะครับว่า ต้นนี้เป็นยาไหมนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับ ถ้ายังไม่รู้นะครับ ดูลักษณะตามรูปเลยนะครับ ผมจะรีบอธิบายนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้นานนะครับ เอาข้อที่1ก่อนนะครับ ที่ คนที่เป็นเกี่ยวกับไข้นะครับ ใช้กระทุ้งพิษไข้นะครับ กระทุ้งพิษไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ เป็นท้องร่วงท้องบิดนะครับ แก้น้ำเหลืองเสียน้ำเหลืองไม่ดีนะครับ ตาขุ่นตามัว หรือใช้ขับลมในลำไส้เนี่ยนะครับ ให้เอารากของ คนทาเนี่ยนะครับ พอประมาณนะครับ หรือไม่เกิน1กำมือของตัวเองนะครับ มาต้มนะครับ ต้มแล้วก็ดื่มไปเลยนะครับ ก่อนอาหารได้หลังอาหารได้นะครับ เช้าแก้วเย็นแก้วนะครับ ดื่มติดต่อกันไปเลยนะครับ2วัน3วันหรือ5วันหยุดไป2วันเดี๋ยวดูอาการตัวเองนะครับ ข้อที่2นะครับ ใช้ฟอกเลือดนะครับ ฟอกเลือดนะครับ โรคที่เกี่ยวกับลำไส้นะครับ จะใช้สมุนไพรตัวนี้ไปบำบัดคือใช้เปลือกต้นหรือรากอ่อนๆนะครับ เอาไปต้มใส่กับน้ำดื่มนะครับ ดื่มเช้าแก้วเย็นแก้วเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่3นะครับ ใช้แก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยให้ใช้ดอกไปขยี้หรือตำนะครับ ให้ละเอียดเอาไปทาบริเวณสัตว์กัดต่อยนะครับ แล้วข้อที่5นะครับจะใช้เป็นยานะครับ เบญจโลกวิเชียรนะครับแพทย์แผนไทยเขารู้ดีครับเขาใช้กันมาเยอะนะครับ จะมีรากย่านางนะครับรากคนทานะครับรากชิงชี่นะครับรากมะเดื่อชุมพรรากเท้าใหญ่ม่อมนะครับ เอาไปทำกันเลยนะครับ สมุนไพรไทยบ้านเรานี่นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ ลงไว้ให้สังเขปเฉยๆนะครับอันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีอยู่แล้วครับเถาที่พี่น้องเห็นเนี่ย กึ่งเถากึ่งต้นนะครับจะเป็นหนามนะครับอันตรายนะครับ แต่ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ สรรพคุณทางยาเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็กราบประทานอภัยนะครับ เพราะ เป็นกล้องของโทรศัพท์ของผมเองนะครับมันก็มีผิดพลาดบ้างนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับพี่น้องทุกท่าน ติชมกันเข้ามาได้เลยนะครับป่าเขียวไม่ว่านะครับ แต่เรื่องสมุนไพรนี้ป่าเขียวจะ ทายนะครับจะพยายามหาให้ดูทุกอย่างที่หาได้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ